อืม อย่าเฮ็ดแม่อย่าเฮ็ดแม่ไปกินน้ำปั่นผัดว่า โอ้ยสิอยากน้ำเบิดทุกอย่าง อืม โอ้ยเบิ้ง เบิ้งแม่สิให้กินอยู่นั่งให้ดี มึงสิโดบสปอนเซอร์ป่ะ จุบแก้มก่อนท่านอยากนี่จุบแก้มก่อนเนี่ย ท่านอยากจุบแก้มก่อน กินนี่มันน้ำปั้นเนี่ย กินนี่มันชาเย็น เอ้ย เย็นแม่ขันอยากจุบแก้มก่อน จุบแก้มดีๆขันอยากน่ะ เอ๊ะ แสดงว่าบ่อยาก เออ บ่อยากก็ดีบ่เปลือง เนี่ย ยังอีกบาท ยังอีกบาท เป็นยังอีก กินยังก็อยากน้ำไปหมดนะมึงอ่ะ เดี๋ยว เบิ่งแม่จะให้กินอยู่อย่าเฝ้าอย่าเฝ้า <coughs> เอา เรียกกินซะก่อนจิ้มเบิ่งซะก่อนโอ้ยหน่อยก็บ่กินเนาะหามึงเอ้ย นี่ อยู่มือนี่อยู่มือนี่เรียกกินซะก่อนแน่นี่ เอา ชิมเบิ่งซะก่อน กินได้ก็เสียวให้อีก น่ะ เอ้ยง่วงอีหยังเลยกินไปน้ำข้าวเบิดสุอันสุอยาง อิ่มแล้วบ่ อิ่มบ่เนี่ย <laughs> จงนิ้วแม่ไว้ให้มันเหลือพอหานิ้วคือเก่าเลยเด้อ อิ่มอยู่บ่ บ่อิ่มเตี๋ยเบิ่งเสียวให้อีกคันบ่อิ่มนั่น หืม โอ้ยก็กินเป็นน้ำกูเบิดสุอันสุอยางนะมึงเนาะเนาะเด้ย <laughs> นัดกินชาเย็น กินชาเย็นละหาวหาวคึกคึกถ่ายคลิปบัดนี้ว่ามันกินแล้วก็นอนเอ็ดเลดเอ็ดเลดอยู่ เอาไป พ่อพ่อบ่เอาเนี่ยเอา โอ้ย แซ่บหลายคันได้กินน้ำกูนั่น เบิดแล้ว เบิดแต่บ่มีแล้วนี่ เบิดแล้ว เฮ้ยเถียงกินเป็นเนาะก็ยังว่าเบิดแล้วก็ยังว่า หอมแก้มก้อนนี่คันอยากกินนี่ หอมแก้มแม่ก้อนนี่คันอยากนี่ กินชาเย็นละฮะวอดวอดไปเลยดิเบิดแล้วมันเบิดแล้วนั่นบ่มีหรอก บ่มี มันสิเลี้ยงกินอยู่มันสิเดินใส่แก้วอีกอยู่ หอมแก้มก่อนขันอยากเลยนะนี่มาจุบเนี่ย จุบแก้มก่อน จุบแก้มก่อนขันอยากกิน จุบ จุบ อ้ายอันนี้มันหอม อันนี้มันเป็นซ่าเลยดิเป็นบ้าเด้อ เบิ่งเสียวให้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว